สวัสดีครับผมสมศักดิ์ขุนนุชนะครับช่างประดับยนต์สาขาแม่กลองครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดเดินสายกล้องหน้ารถและก็ตัวกล้องนะครับ อุปกรณ์ของกล้องหน้ารถอ่ะหลักๆก็มีด้วยกันนะครับ ขาและตัวกล้องนะครับ เราก็จะประกอบกันแบบนี้เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับให้แน่น เสร็จตัวนี้เราก็จะล็อกนะครับ ขั้นตอนการติดขั้นแรกนะครับ เราควรจะติดกล้องนะครับ ในตำแหน่งที่เราต้องการติดก่อนนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเดิน สายกล้องนะครับ สายกล้องขั้นตอนการติดนะครับเราก็จะเปิดเก๊ะ อ่าด้านคนนั่งเนี่ยครับโดยการนะครับดึงขึ้นหาตัวนะครับ อ่า เพราะเก๊ะเราจะเป็นแค่ตัวล็อกแค่นี้ครับดึงก็คือสามารถหลุดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาดึงยางขอบประตูนะครับ อ่าด้านข้างนี้ออกนะครับ อาจจะแน่นนิดนึงครับ ก็ดึงออกประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรานำนะครับ ปลายสายของกล้องนะครับ อ่าสอดเข้าจากช่องตรงนี้ครับ นะครับเราจะออกมาด้านนอกด้านข้างเนี่ยครับ นะครับจะได้นะครับเราก็ ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ นะครับหลังจากนั้นนะครับเรานำปลายสายของกล้องนะครับ ไปติดกับที่ตัวกล้องก่อนนะครับ ติดเพื่ออะไรครับเพื่อได้รู้ตำแหน่งว่าเราจะต้องใช้สายในการติดประมาณเท่าเท่าไหร่นะครับ อ่าเรากะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็นำปลายสายตรงนี้ครับยัดเข้าไปในนี้โดยการดึงกาบประตูนิดนึงไอ้กาบข้างประตูนิดนึงครับ เราก็ยัดเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็กด นะครับเสร็จแล้วเราก็ นำการนะครับแง้งตรงนี้นิดนึงง้างขึ้นมานิดนึงครับ แล้วก็ค่อยๆยัดสายเข้าไปข้างในนะครับ ค่อยๆยัดเข้าไปนะครับ อ่ะ พอเรายัดเข้าไปเรียบร้อยนะครับเราก็มาเก็บด้านนี้ต่อนะครับ อ่ะข้างบนคือเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเก็บด้านข้างนะครับ โดยการก็คือยัดเข้าไปข้างในเนี่ยครับ เราก็ดูว่ามันเรียบร้อยนะครับเราก็เก็บ ขอบยางให้เรียบร้อยนะครับ อ่า เมื่อเราเก็บขอบยางเรียบร้อยนะครับ เราก็มาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือเราก็จะร้อยสายเข้ากับตรงนี้นะครับ อ่า เก็บเข้าข้างใต้แล้วขึ้นมาด้านล่างนะครับ อ่า แล้วก็ลากเข้ามาเข้ากับ อ่า ตัวที่จุดบุหรี่นะครับ หรือตัวที่ชาร์จแบตนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการเก็บสายนะครับ นะครับ เราก็ใช้ลวดหรือ cable tie นะครับ อ่า รัดเก็บกระสายตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ตามรูปนะครับ มันก็จะ เกิดความเนียนนะครับ ก็คือสายไม่ระยงระยางนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็หา cable tie มารัดอีกทีนะครับ อ่า จากนั้นเราก็ประกอบเก๊ะให้เรียบร้อยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็คือให้เข้าร่องนะครับ แล้วเราก็กดลงไปตรงๆครับ อ่า พอดังก็คือลองลองเปิดดูครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ อันนี้คือวิธีการเดินสายกล้องและการติดตั้งกล้องนะครับ อ่า การเดินสายหรือติดตั้งกล้องนะครับ มีข้อควรระวังอย่างน้อยนะครับ สองข้อนะครับ คือหนึ่ง มือความสะอาดของเรานะครับ ให้สะอาดครับ เพราะเวลาเราง้างตรงนี้ครับ มันอาจทำให้ไปเลอะกับพรมหลังคาของลูกค้าได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือขาของกล้องนะครับ ควรให้ติดห่างจากจุดที่เป็นจุดไข่ปลานะครับ เราติดตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ ให้ห่างอย่างน้อยหนึ่งนิ้วนะครับ เพื่อ เวลาตอน รถจะไปตากแดดนะครับ มันจะทำให้ไปดูดฟิล์มตัวนี้หลุดมาได้นะครับ ครับ ก็วิธีการติดกล้องก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ